โอเคครับผม ได้ละหั่นหมูพอดีคำ วัตถุดิบที่ต้องมีคือซอสฝาเขียวนี่ใส่ก็ใส่ไม่ได้ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ มันจะเพิ่มความหอมนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะฮะ อันนี้ต่อชอบใช้ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีชูรสครับผม แต่มีอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นรสเห็ดหอมไง ไป ตั้งไฟร้อนเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย ทำง่ายๆนะ หมูกระเทียมก็มีหมูกระเทียม จริงๆถ้ามีต้นหอมผักชีก็ ก็ตำได้เนาะ ตำเป็นแบบตำเลยอะ สามเกลืออะ จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีไงนะครับ เดี๋ยวเป็นสามเกลือเนาะ เชฟน้อยมายืนดูอ่ะ เชฟน้อย ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ลูก อ่ะ เดี๋ยวเรา ก็ทำให้กระเทียมเขาเหลืองๆหน่อย หอมๆหน่อย ใครจะชอบกรอบๆก็ได้ ไม่ชอบก็ได้ น้ำมันพืช เออ ต้องมีน้ำมันพืชด้วยนะ ไม่งั้นทำไม่ได้นะ น้ำมันพืชก็ใส่เอาตามความชอบแหละ เพราะว่าถ้าเราชอบเอาแบบไว้คลุกข้าว ก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยก็ได้ ก็เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำลงไปอยู่แล้วนะ เอาไว้คลุกข้าวนะ เดี๋ยวรอให้กระเทียมเหลืองหอมนิดนึง แล้วก็ใส่หมูไปนะครับ ไม่ยากเลยเพื่อนๆ ทำง่ายมากนะ เป็นเมนูหัดทำเลยก็ได้นะ หมูกระเทียม ใครก็ทำได้ น้ำโมทำได้เปล่า น้ำโมทำได้แต่น้ำโมต้องโตก่อน
อืม
เออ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 หมู อันนี้ หมู ขอบคุณที่เกิดมาเป็นอาหารนะครับ พี่หมูครับ อ่ะ หอมแล้วว่ะ ถ้าเราไม่ต้องการให้กระเทียมแบบเหลืองเกินไป เราก็ใส่ได้เลยนะ เอาแบบเขียวๆ พอเขียวๆ หอมๆนะ โอ้โห ไฟแรงว่ะ ไฟแรง นี่เบอร์หนึ่งเองนะเนี่ย โอเค พอละ จะออกเหลืองๆได้หน่อย ใส่หมูไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมเขาจะไหม้ อ่ะ ใส่ลงไป เย่ เย่ อ่ะ ผัดเลยเพื่อน เดี๋ยวน้ำมันจากตัวหมูเขาจะออกมาเห็นไหม อันนี้เป็นสันคอนะ เราซื้อมาเราก็หั่น อ่ะ ให้หมูเขาแบบ อีกู้เลยเหรอ อีกู้เหรอ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่
ไปไกลๆเออไปไกล
ค่อยๆผัดไป เดี๋ยวรอให้หมูเขาแบบมีความสุขนิดนึงก่อนนะ ค่อยใส่น้ำมันหอย รอก่อนนิดนึง ก็หมูเขาจะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย ถ้าเราหั่นนะนะ สันคอแหละ รอแป๊บ อ่ะ ใส่เลยก็ได้นะ น้ำมันหอย จริงๆเราจะให้หมูนุ่มไม่นุ่มมันก็อยู่ที่การผัดของเรานะ ถ้าเรายิ่งผัดนานอ่ะ ตัวหมูเขาจะแข็ง อ่ะ น้ำมันหอย ตามความชอบ อันนี้ก็เป็นหมูกระเทียมน้ำมันหอย อ่ะ คนก่อนจะไหม้นะ หอมแล้วใส่แค่น้ำมันหอยก็หอมแล้วอย่างนี้ก็เป็นหมูผัดน้ำมันหอยได้นะ แต่หมูผัดน้ำมันหอยเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่กระเทียมเยอะขนาดนี้ อ่ะ โอเค อ่ะเราก็ปรุงไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำไปด้วย ก็ ซีอิ๊วขาวตามมา ทำตามนี้ได้กินเลยนะหอมๆนะซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะ เราก็เลยใส่เครื่องเยอะหน่อย แล้วก็ ซอสฝาเขียว ไม่เค็มหรอก หมูเราเยอะอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเปล่าผสมไปด้วยเพื่อน อ่าหอมเลย ผงปรุงรสเห็ดหอม เราคลุกกับข้าวนะ ก็เลยใส่เครื่องเยอะหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำไม่เป็นไรเพื่อน ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำหน่อยนึง แล้วแต่ชอบนะ อ่าแต่หอมๆนะเพื่อน โอ้ โห เอ๊ะผัด ผัดผัดอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่ามาใส่นะ แล้วเราจะปิดฝาไว้แต่ตอนนี้หาฝาไม่เจอเลย <laughs> น้ำเปล่าต้องมา ก็เรียกเป็นหมูซีอิ๊วดำก็ได้แล้วอย่างนี้อ่ะ เราใส่น้ำไปไหม เราจะเอาน้ำคลุกข้าวเพื่อนอ่าน้ำมันอาจจะเยอะหน่อยเดี๋ยว เนี่ยฮะถึงบอกว่าเราใส่เครื่องเยอะมันจะอาจดูเค็มนะ จริงๆถ้าเรามีน้ำตาลปี๊บเราก็ใส่หน่อยได้แต่ถ้าเราไม่ชอบหวานจริงๆซีอิ๊วซีอิ๊วดำมันก็ให้ความหอมหวานนิดๆมันไม่ได้หวานมากนะซีอิ๊วดำมันจะมีสองสูตรแบบสูตรธรรมดาแล้วก็แล้วก็สูตรแบบเขาเรียกว่า สูตรแค่มีกลิ่นเฉยๆเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลปี๊บมาใส่นิดนึงดีกว่าเนาะจะได้ตัดนิดนึง ไม่ใช่เป็นหมูหวานนะแต่ว่ามันตัดนิดนึงก็ดี เราเลือกเป็นน้ำตาลน้ำตาลปี๊บดีกว่าน้ำตาลทรายก็มีแต่ว่าไม่ชอบ สีมันจะเป็นออกอย่างนี้เลยไหม ฝาหาฝาก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้ลองชิมหน่อยนะรสชาติก็ถ้าไม่ชอบหวานก็แบบนี้ได้ จริงๆใส่นี่ก็ไม่ได้หวานนะมันจะมีหวานตัดนิดๆเนาะเนี่ยคือน้ำตาลน้ำตาล น้ำตาลปี๊บอะหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยใช้นานมากเลยไม่เสียนะใช้ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเราใส่สักหน่อยนึง นะต่อจะใส่ประมาณหยิบมือนึงนะพอละ ล้างมือแล้วนะ พอละใส่ถ้าใส่เยอะกว่านั้นก็จะกลายเป็นหมูหวานแล้ว เออเดี๋ยวเราไปหาพริกไทยมาก่อนนะไม่ได้ตำมาเลยเพื่อนแต่เรามีพริกไทยป่นอยู่ แต่ไอพริกไทยป่นที่เราทำไว้อะมันก็คือพริกไทยที่เราตำเองนะมันจะดีกว่า เนี่ยเห็นไหมนี่คือพริกไทยที่เราตำไว้แต่แบบละเอียดออกมาหมดแล้วไงเดี๋ยวเราใส่หมดนี่เลยนะ จะได้หอมๆหน่อยเนี่ยเราซื้อมาเราก็ตำ ใส่ไปเลย จริงๆถ้าตำให้ละเอียดกว่านี้จะดีอันนี้ไม่ใส่หน่อย จริงๆใส่เม็ดรากผักชีก็ได้นะแต่ว่าก็รีบไปหน่อยอ่ะไม่ได้ก็ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าทำยากอีกจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะจะทำแค่นี้ก็ได้แล้วจริงๆเราอยากให้มันหอมเราก็ใส่นี่ไง เม็ดรากผักชีเพราะเราไม่มีต้นหอมผักชีเราก็เอาเม็ดรากผักชีตำได้หรือว่าใส่ เนี่ย พริกไทยไปหน่อยนึงเฮ้ยขอชิมกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ได้กินแล้วเพื่อนสุกแล้วนะเนี่ยจริงแล้วมันเป็นไม่ได้ปิดฝาเลย จริงๆถ้ามีผักชีโรยก็ดีนะแต่เราทำตามของเราพอละเดี๋ยวชิมรสชาติหน่อยแป๊บนึง ดูสีน้ำดิเพื่อนเห็นปะสีซีอิ๊วดำทำให้ดูน่ากินอ่ะเอาละเราคลุกกับข้าวนะ สวัสดีครับขอชิมนะ อืมพอดีละมีความหวานตัดนิดๆโอเคตักข้าวได้เลย จริงๆถ้าเรามีผักชีหรือต้นหอมเราโรยหน่อยได้ ลืมตำเม็ดรากผักชีใส่ไปเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยครับเพื่อนๆเม็ดรากผักชีแบบนี้แหละเดี๋ยวเราตำนิดนึงนี่ครกอยู่นี่เดี๋ยวเราตำโรยหน่อยนิดนึงนะ ใส่ประมาณนี้พอละ นี่ฮะเรียบร้อย โรยโรยโรย ตักครับ ใส่ไปเลยหอมๆนิดนึง ไป นี่นะฮะก้นครกครับ ไปเลยเดี๋ยวตักข้าวได้เลยครับเพื่อนเสร็จแล้วครับ เรียกว่าอะไรดีอ่ะ หมูกระเทียมหรือว่าหมูหวานหรือว่าหมูอะไรดีได้หมดอ่ะนะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตักข้าวก่อนพอละแค่นี้เลย จบเมื่อกี้ชิมแล้วรสชาติพอดีฮะ นะเดี๋ยวเราตักให้คนที่เราจะทำให้ให้เขาทานชิมหน่อยนะ <laughs> อ่ะชิมเร็วเดี๋ยวไปตักข้าวให้
นี่ค่ะ
เป็นไงรสชาติโอเคไหม
อืม อร่อย
อร่อยหมดอ่ะเนาะ
อืม
เป็นไงมีรสชาติอะไรบ้าง
หวานหวานหอมหอมไม่หวานมากนะแบบกลมกล่อม
นิดนึงเนาะตัดนิดนึงหวานตัดนิดนึงให้กี่คะแนนอันนี้
อืม สิบ
ให้สิบอีกแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวไปตักข้าวให้เขากินเลยโอเคไหมหมูหมูพอดีไหม
อร่อย หมูนิ่มแล้ว
นิ่มนะ หมูนิ่มแล้ว ต้องเออ
สุกแต่ว่าไม่ได้กระด้างไง
อ่าพอดีพอดีนะ